ปิ้นทำอะไรอ่ะ
ปลูกต้นไม้อะดิ แกรู้ไหม ว่าการปลูกต้นไม้อะ ประโยชน์มากขนาดไหน ข้อแรกเลย เมื่อมีต้นไม้เยอะๆโลกก็จะร่มรื่น เย็นสบายอย่างนี้ไง ข้อที่สอง ต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนออกมาทำให้มีอากาศดี และเมื่อมีอากาศดีนะ เรามีสุขภาพที่ดีไปด้วย ข้อที่สาม ต้นไม้จะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ต้นเหตุภาวะโลกร้อน
โอ้
ข้อสี่
ยังไม่หมด
อ่ะต้นไม้จะช่วยดูดซับ น้ำไว้ที่ผืนดินทำให้เกิดเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำคลอง
โห จริงดิ ประโยชน์เยอะขนาดนี้เหรอ ปลูกต้นอะไรปลูกด้วยดิ
อยากปลูกใช่ป่ะ นี่เลย ถั่วเขียว
อะไรนะ
ถั่วเขียวไง
ถั่วเขียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีวิธีรักโลกยังไงครับ
เข้าสู่ช่วง Question กันแล้วนะคะ วันนี้เอกก็จะพามาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆเกี่ยวกับแมกไม้สายลม แสงแดด แม่น้ำ และสิ่งแวดล้อม เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆเขาจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมไปดูกันเลยค่ะ
ประหยัดน้ำ
ประหยัดไฟครับดูไฟดวงไหนไม่ได้ใช้ก็ปิด
ใช้ถุงผ้าแทนนะครับ
ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
ใช้ถุงผ้ามั้ง
ผมอาบน้ำอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียว
ประหยัดไม่เปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยปลูกต้นไม้
ไปไหนกับเพื่อนก็นั่งรถไปพร้อมๆกันครับไม่ต้องขับหลายคัน
ฝากถึงเพื่อนๆหน่อย
อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะครับ
เปลี่ยนมาใช้พวกถุงผ้ากันดีกว่า
ให้ช่วยกันประหยัดไฟครับเพราะไฟดวงเดียวนี่ก็ทำให้โลกร้อนได้ครับ
รักต้นไม้ช่วยปลูกต้นไม้นะคะ
เรายังมีคนรุ่นหลังให้ใช้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ไว้อีกอะค่ะก็อยากให้ช่วยๆกัน
หลายคนก็มีวิธีการรักโลกที่แตกต่างกันไปนะครับ และก็น่าดีใจที่เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดดีๆที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่ยิ่งขึ้น และจากผลสำรวจนะครับ เมื่อพูดถึงการที่จะช่วยโลกเพื่อนๆ ก็จะเน้นคำว่าประหยัดครับ โดยเฉพาะการประหยัดพลังงาน และก็หันมาใช้พลังงานทดแทน โดยมีจำนวนถึง 38% ครับ และก็มีคนที่เน้นการลดละ และก็เลิก นั่นก็คือการลดการทิ้งขยะ เลิกใช้ถุงพลาสติก และหันมาใช้ถุงผ้าแบบนี้คิดเป็น 33% เลยล่ะครับ แต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่รักในธรรมชาติ ต้นไม้ใบเขียว จึงต้องการที่จะปลูกป่าและก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับโดยมีถึง 17% เลยล่ะครับและวิธีการรักโลกอันสุดท้ายนะครับก็คือการบอกต่อแล้วก็รณรงค์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนหันมาสนใจและก็รักษาสิ่งแวดล้อมทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับแต่มีจำนวนแค่ 12% เท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะเป็นพื้นที่ให้เพื่อนๆได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับแรงคิดทีวีนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดดีๆก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ